แม่ฮ่องสอน ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน และโรงเรียนฮ่องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ ดำเนินกิจกรรม อบรมยุวชนย้อนรอย 150 ปี นักเล่าเรื่องเมืองแม่ฮ่องสอน โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ 2567 จากประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน พบว่าปี พ.ศ. 2417 เชียงใหม่ได้ยกเมืองแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองด่านหน้า มีเมืองขุนยวม เมืองปายเป็นเขตแดน และมีเมืองยวมใต้หรืออำเภอแม่สะเรียงปัจจุบันเป็นเมืองรอง พระเจ้าอินทรวิชยานนท์ได้แต่งตั้งให้พญาสิงหนาทหรือชานกะเล ที่เป็นผู้ปกครองเมืองขุนยวมอยู่ในขณะนั้น เป็นพญาสิงหนาทราชา ให้มาปกครองเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นเจ้าฟ้าองค์แรกของเมืองแม่ฮ่องสอน และปกครองพัฒนาเมืองแม่ฮ่องสอนให้เจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว ดำเนินมาจวบจนปัจจุบัน ในปี พ.ศ. 2567 จึงเป็นปีที่ก่อตั้งเมืองแม่ฮ่องสอนครบรอบ 150 ปี วันศุกร์ที่ 21 เดือนมิถุนายน 2567 ณ โรงเรียนฮ่องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ ตำบลจองคำ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ดำเนินพิธีเปิด อบรมยุวชนย้อนรอย 150 ปี นักเล่าเรื่องเมืองแม่ฮ่องสอน โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยนายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้นายบุญลือธรรมธารานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม นางปรีชยา พรหมชู วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน กล่าวรายงาน นายสุรพงษ์ ปวีณชัยกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนฮ่องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ กล่าวต้อนรับ พร้อมนี้หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู เจ้าหน้าที่ เด็กและเยาวชนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รวมจำนวน 90 คน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยกิจกรรมประกอบด้วย การบรรยายให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน การลงพื้นที่เยี่ยมชมโบราณสถานสำคัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แก่สถูปพญาสิงหนาท เจ้านางเมี้ย โบราณสถานสิงห์คู่ และหลุมหลบภัยจำลองสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ณ วัดพระนอน พระเจ้าพระลาละแข่ง ณ วัดหัวเวียง และการประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อ 150 ปี เรื่องเล่า เมาส์เมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน และปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กเยาวชน ประชาชนในท้องถิ่น เกิดความตระหนักรักท้องถิ่น และเข้ามามีส่วนร่วม โดยเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชน ประชาชนคนรุ่นใหม่ นำทุนทางวัฒนธรรม อันมีคุณค่าความหลากหลายของชาติพันธุ์ ค่านิยมที่ดีงาม และความเป็นไทย มาสืบทอดให้อนุชนคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรม ด้วยการเผยแพร่องค์ความรู้ ด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ของท้องถิ่น ให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวาง เสริมฐานรากวัฒนธรรม ให้เกิดความเข้มแข็ง สร้างรายได้ให้กับชุมชน ท้องถิ่น กระตุ้นการหมุนเวียนเศรษฐกิจในภาพรวม โดยการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน